สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพัทลุงได้ให้เกียรติมอบของรางวัลให้กับผู้แสดงนะคะขอ
โดยในการจัดงานครั้งนี้เทศบาลเมืองพัทลุง ได้จัดให้มีกิจกรรมขึ้นในระหว่างวันที่ 25 ถึงวันที่ 26 กรกฎาคม 2556 ณ บริเวณหาดแสนสุขลำปำ ซึ่งกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานประกอบด้วย พิธีบวงสรวงสักการะรัชกาลที่ 5 พิธีถวายพานพุ่มสักการะ การแสดงแสงสีเสียงสื่อผสมตามรอยเสด็จ พระพุทธเจ้าหลวง การเสวนาทางประวัติศาสตร์ กระบวนแห่การแต่งกายย้อนยุค กิจกรรมตลาดน้ำย้อนยุค และการจำหน่ายสินค้าโอท็อป กิจกรรมกินอยู่อย่างไทย ย้อนรอยอดีต การแสดงบนเวทีของเด็กและเยาวชน และการคัดเลือก ผู้แต่งกาย ย้อนยุคสวยงาม
ผมนายดลเดช พัฒนรัตน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง มีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน ตามรอยเสด็จพระพุทธเจ้าหลวงประจำปี 2556 ในวันนี้ ในการจัดงานตามรอยเสด็จพระพุทธเจ้าหลวงครั้งนี้ เทศบาลเมืองพัทลุง ได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 8 นับเป็นความภาคภูมิใจของชาวพัทลุง ทั้งนี้ก็เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวง ซึ่งได้เคยเสด็จมา ที่จังหวัดพัทลุง เมื่อวันที่ 24 ถึง 26 กรกฎาคม พุทธศักราช 2432 หรือรศ. 108 ในการรำลึกพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ ทางเทศบาลเมืองพัทลุงตลอดจน องค์กรหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมถึงพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพัทลุง จึงได้ร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีและเทิดทูนในสถาบันพระมหากษัตริย์ ต่อองค์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 หรือองค์พระพุทธเจ้าหลวง พระผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย
เสียงโทนนะครับที่กระหน่ำตีลงไปจากท่านประธานและท่านผู้มีเกียรตินะครับ โหนมงคลทั้ง 9 ใบ ได้ส่งเสียงดัง